สวัสดีค่ะ อยู่กับเกษตรกรอ้อนแอ้น Channel นะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นการรีวิวเครื่องตัดหญ้าค่ะ วันนี้จะพามาดูการใช้งานจริงนะคะ จริงๆเราใช้มานานแล้วค่ะ หลายครั้ง แล้ววันนี้ก็คือมีการตัดต้นหญ้ากำจัดวัชพืชในนาข้าวนะคะ เป็นการตัดใบข้าวทิ้งนะคะ เพื่อให้ ข้าวที่เจริญเติบโตขึ้นมาสูงกว่าต้นหญ้านั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงตัดได้สบายๆเลยค่ะ ค่ะ แล้ววิธีการใช้งานเครื่องตัดหญ้านี้ก็คือน้ำมันที่เราใช้เติมนะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซินที่เราใช้เติมรถมอเตอร์ไซค์ของเรานี่เองค่ะ และก็ผสมกับน้ำมันเครื่องไป2ฝา 2ฝาก็คือฝาของน้ำมันเครื่องนะคะ เติมเข้าไปค่ะ เวลาเราจะใช้เนาะ แล้วปัญหาที่เคยเจอที่ผ่านมาก็คือในส่วนของตัวกรองอากาศอะค่ะ ถ้ามันตันมีสิ่งสกปรกเยอะ ก็ต้องเอาไปเป่านะคะ ให้ช่างเขาเอาใช้ ลมเป่าออกนะคะ ซึ่งในปัจจุบันมีเครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่ๆออกมามากมายเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถไปเลือกดูได้ที่ร้านขายเครื่องมือทางการเกษตรใกล้บ้านได้เลยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิกในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ